ผู้อำนวยการดอกเตอร์เพิ่มหลวงแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองเรือ ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาเอกการบริหารการศึกษา จากมากัต University ประเทศอินเดีย ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่โดยอุทิศเวลาให้ทางราชการอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ด้วยความมีวิสัยทัศน์ ใช้หลักการบริหารงานกลยุทธ์โรงเรียนในฝัน ห้า ด้าน อีกทั้งยังมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพิเศษในระดับประเทศอีกมากมาย อาทิเป็นประธานสหภาพครูแห่งชาติ เป็นคณะกรรมการครุสภาเป็นต้น เป็นผู้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรู้ มีความสามารถ มีผลงานดีเด่นในระดับประเทศ ประกอบด้วย โรงเรียนต้นแบบ โรงเรียน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน การพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมสภานักเรียน โรงเรียนชุมชนหนองเรือ มีจำนวนบุคลากรครู สามสิบหก คน รองผู้อำนวยการ สอง คน พนักงานราชการ ห้า คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง สอง คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การบริหารงานของผู้อำนวยการ ดอกเตอร์เพิ่มหลวงแก้ว ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและคุณภาพครูในระดับที่สูงขึ้นอย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนหนองเรือ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการเพิ่มหลวงแก้ว ได้ขับเคลื่อนภารกิจโรงเรียนในฝันในช่วงแรก ได้วางแผนและทำการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน อุปสรรคและโอกาส พบว่าจุดอ่อนหรืออุปสรรคของโรงเรียน คือด้านอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้และอาคารเรียนยังไม่เพียงพอ สถานที่บางแห่งยังเป็นที่ลุ่มมีน้ำขัง ตลอดจนอุปกรณ์การเรียนการสอนยังขาดแคลน โดยเฉพาะสื่อ ไอ ซี ที คอมพิวเตอร์ สื่อภาษาอังกฤษ สื่อคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หนังสือห้องสมุด และอุปกรณ์เครื่องดนตรี ด้านชุมชนยังมีชุมชนและนักเรียนบางส่วนยากจนเป็นต้น จุดแข็งหรือโอกาส คือผู้บริหารมีความสามารถด้านการบริหารในระดับสูง ชุมชนโดยรอบให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดี มีร้านค้า โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่ในเขตเทศบาล การเดินทางการคมนาคมสะดวก ซึ่งปัจจัยดังกล่าวช่วยสนับสนุนภารกิจและกิจกรรมของโรงเรียนได้ กระบวนการบริหารงานโรงเรียนในฝัน ผู้บริหารได้สร้างความตระหนัก ความเข้าใจแก่บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหาในระยะแรก โดยระดมทรัพยากรจัดทำผ้าป่าการศึกษาเพื่อสร้างอาคารเรียนอนุบาล ได้ถมที่ที่เป็นที่ลุ่มน้ำขังให้สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้ยังได้สร้างอาคารเรียน คืออาคารเรืออีโปง และอาคารเรือยนต์ในเวลาต่อมา อีกทั้งยังมีการปรับปรุงอาคารประกอบ อาทิ อาคารศิลปะ อาคารดนตรี การงานอาชีพ ห้องสหกรณ์ร้านค้า และแหล่งเรียนรู้เรือนไทยเป็นต้น ที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายอุปถัมภ์ โรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง ได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างและต่อเติมอาคารห้องสมุด ห้องประชุมมิตรผลอุปถัมภ์ และโรงหนังเพื่อการศึกษา ห้องมัลติวิชั่น ส่วนด้านสื่อการเรียนการสอน ได้รับการบริจาคสนับสนุนห้องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องดนตรีวงดุริยางค์ วงโปงลาง จากโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง ด้านสื่ออุปกรณ์การเรียนภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Minor Corporation จำกัดมหาชน การพัฒนาดังกล่าวได้ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนชุมชนหนองเรือ ได้รับการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน รุ่นที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายอุริศบุญมากและคณะ จากนั้นได้รับเกียรติจากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ได้ตรวจและเยี่ยมชมโรงเรียน และกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชุมชนหนองเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณหญิงดอกเตอร์กัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติมาเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนรู้ของโรงเรียนชุมชนหนองเรือ และได้มอบโล่เกียรติคุณแก่ภาคีเครือข่ายอุปถัมภ์ผู้สนับสนุนโรงเรียน ได้แก่ โรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียง และบริษัท Minor Corporation จำกัดมหาชน นับตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของโรงเรียนก็เป็นที่เลื่องลือ ได้เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานจากสถานศึกษาต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ทั้งสื่อโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้เผยแพร่กิจกรรมของโรงเรียนอย่างกว้างขวาง
ช่วงก่อนที่จะไปคุยกันในช่วงตรวจสอบข่าวเช้านี้ครับมีรายงานพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับสามปีที่ผ่านมาในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมีผลเป็นรูปธรรมออกมาอย่างไรนะครับเรามีรายงานพิเศษครับ
การเรียนรู้เรื่องสูญญากาศถูกนำมาดัดแปลงเป็นการแสดง เป็นการแสดงโชว์ชุดดื่มนมนอกแก้ว สร้างความสนุกสนานแก่นักเรียน จากนั้นผู้แสดงจะอธิบายถึงหลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ให้ผู้ชมเข้าใจและจดจำได้ง่ายขึ้น
เรียนโรงเรียนชุมชนหนองเรือนะครับได้มีความสุขและก็สนุกไปกับการเรียนรู้การทดลองวิทยาศาสตร์นะครับในกิจกรรมไซต์โชว์นะครับไปติดตามได้กับข่าวเยาวชนครับผม
สวัสดีค่ะ ห้องข่าวเยาวชนสัปดาห์นี้ ขอนำทุกท่านมาที่โรงเรียนชุมชนหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น
ผลจากการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จดังกล่าว ช่วยยกระดับคุณภาพผู้เรียนอย่างมีมาตรฐาน มีคุณภาพ โดยเฉพาะด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาในทุกด้าน ทั้งดนตรี
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
กีฬา กิจกรรมจิตอาสา นาฏศิลป์ กิจกรรมเสริมทักษะอื่นๆ ซึ่งช่วยส่งเสริมความสามารถผู้เรียน และการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมนักเรียนอย่างหลากหลาย โดยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธจิตอาสา โรงเรียนแม่ข่ายวิถีพุทธ มีการเข้าค่ายคุณธรรม จัดกิจกรรมเดินแถวคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ทำให้ผู้เรียนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน และมีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมในระดับที่ดีมาก เป็นโรงเรียนต้นแบบวิถีพุทธ เน้นจิตอาสารุ่นที่หนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ระดับประถมศึกษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรางวัลจิตอาสาระดับเขตทั้งสิ้น สี่ รายการ ผู้อำนวยการดอกเตอร์เพิ่มหลวงแก้ว ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีวิสัยทัศน์และเฉียบแหลม โดยให้ทุกฝ่ายร่วมกัน โดยเฉพาะผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการวางแผนและพัฒนา ได้ร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคและโอกาสและดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโดยในเบื้องต้นได้พัฒนาบุคลากรผู้บริหารและครูที่ปรึกษากิจกรรมสภานักเรียนโดยผู้อำนวยการเพิ่มหลวงแก้วได้ศึกษาดูงานแนวทางการจัดกิจกรรมจิตอาสาจากต่างประเทศคือมูลนิธิฉือจี้ไต้หวันประเทศจีน จากนั้นรองผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูก็ได้ศึกษาดูงานจิตอาสาจากต่างประเทศณประเทศไต้หวันอีกครั้งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในปีเดียวกันก็ได้ให้รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนและครูที่ปรึกษากิจกรรมสภานักเรียนศึกษาดูงานการบริหารงานและการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาณโรงเรียนฉือจี้อำเภอฝางเชียงใหม่และสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ณโรงแรมแทนเจอรีนวิลจังหวัดเชียงใหม่ การขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาและสภานักเรียนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้นและมีประสิทธิภาพโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนวิถีพุทธเน้นจิตอาสาของสพฐ.เป็นต้นแบบในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า มีกิจกรรมนักเรียนที่ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาและสภานักเรียนอาทิกิจกรรมจิตอาสากับบุญวันละบาทการบริจาคแบ่งปันสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้ในสังคมกิจกรรมเปิดบ้านเล่าขานสิ่งดีๆตามแนววิถีพุทธจิตอาสา การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม กิจกรรมเยาวชนต้นแบบจิตอาสาลดภาวะโลกร้อน กิจกรรมเสียงตามสายกิจกรรมถ่ายทอดสดกิจกรรมกลุ่มหนองเรือจิตอาสากล้าทำดี กิจกรรมละครหุ่นกระบอกอีสานเล่าขานคุณธรรม กิจกรรมอบรมภาวะผู้นำนักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย กิจกรรมอาเซียนศึกษา และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ผลจากการขับเคลื่อนและพัฒนากิจกรรมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมสภานักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก และการพัฒนากิจกรรมสภานักเรียนยังไม่หยุดยั้งได้ขับเคลื่อนและพัฒนาต่อยอดส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศกิจกรรมสภานักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกครั้ง ความสำเร็จของการพัฒนากิจกรรมดังกล่าวตอกย้ำถึงคุณภาพในการจัดการศึกษาอย่างเป็นที่ประจักษ์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองเรือได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก
เราสภานักเรียนนี้งามสง่า มาเถอะมามาฟังเราเล่าขานว่าพวกเราทำงานมีหลักการยึดประ ชาธิปไตยได้เช่นกัน อันทรงมีมหากษัตริย์เป็นประมุข เราสนุกกับงานอย่างสร้างสรรค์ สามัคคีคารวะนั้นคือธรรม จิตน้อมนำปัญญาดีอยู่ร่ำไป ชุมชนหนองเรือ Student Council with Love, Being Unity and Ready to the road to ASEAN Community, Nurturing Talent towards Supremacy in ASEAN. สุดยอดเด็กไทย ก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ เราคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนชุมชนหนองเรือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าค่ะ เยี่ยม และพวกเรายังได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศ สอง ปีซ้อน คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ เยี่ยม นี่คือความภาคภูมิใจของเรา คณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนชุมชนหนองเรือค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรียนที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง สภานักเรียนระดับประถมศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเอ็ด ได้แก่ โรงเรียนชุมชนหนองเรือ สพปขอนแก่นเขต ห้า ค่ะ
ติดตามโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เป็นเกียรติรับเหรียญรางวัลและเกียรติบัตร โรงเรียนชุมชนหนองเรือครับ
กิจกรรมสภานักเรียนจึงได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ สาม ปีซ้อน อันเป็นเครื่องหมายการันตีคุณภาพการจัดการศึกษา การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเยี่ยมยอด และเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน ล่าสุดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลสภานักเรียนต้นแบบระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า และกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนในระดับภูมิภาคและระดับประเทศต่อไป อีกทั้งยังมีความพร้อมกับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอีกด้วย ผู้อำนวยการดอกเตอร์เพิ่มหลวงแก้ว ได้พัฒนาโรงเรียนชุมชนหนองเรือเพื่อสู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้าน เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝันของสพท.อันส่งผลต่อการบริหารจัดการด้านบุคลากร วิชาการและด้านคุณภาพผู้เรียน โดยเฉพาะกิจกรรมสภานักเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศ สาม ปีซ้อน อันเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมกับคุณภาพของผู้บริหาร ผู้อำนวยการ ดอกเตอร์เพิ่มหลวงแก้ว ตลอดมา และตลอดไป